แม่ลุกจากเก้าอี้ตัวนี้
หมดเวลาปวดใจเมื่อคนที่ไปเขาไม่
เดินเลย จะเดินไปที่ขึ้นรถแต่ไม่รู้จะเดินได้แค่ไหน
ยิ่งเจ็บช้ำก็ยิ่งมี
นี่ไม่ได้บอกก็ไม่ได้บังคับเขาเดินนะเขาเดินเขาเอง
ที่มากมา ย
เมื่อกี้เขานั่งตรงเนี้ย
ต้องรักตัวเองกว่านี้ต้องทำให้ดี
นั่งขับรถมาจากโน่น มานั่งที่ตรงนี้
ให้ได้ จะไม่ร้องไม่ร้องให้เปลืองน้ำตา
แล้วก็ไปเดิน
ฮ่าฮ่า เจ็บมานานแค่ไหน
ซื้อตำลึงไหม
เจ็บจังใจ
ยี่สิบบาท
มันโอ
อันนี้เขาเรียกเห็ดอะไรเห็ดนางฟ้า
เออ
เห็ดนางฟ้าสี่สิบ
ฝน
สวัสดีครับ
สวัสดี
แข็งแรงแข็งแรง
มาแข็งแรงอยู่เลย
เอ้นี่อาเจ๊เจอบ่อยไหมอ่ะ
เจอบ่อยค่ะมา
ครับ
อาม่าแก่แล้วทำไม่ค่อยได้
แม่บอกแก่แล้วแม่เลยจำอะไรไม่ได้ความจำ
โอ้ยยังแข็งแรงอยู่เลยค่ะ
โอ้ยไม่แข็งอะ
แม่หนูหกสิบแปด แค่ขาหายค่ะเดินไม่คล่อง
อันนี้เก้าสิบแล้ว
โอ้ยมาแข็งแรงอยู่เลย
เอาจะ ไม่ไหวละ
เฮ้ยแม่อายุเท่าไหร่นะ
หกสิบแปดนะคะ
อ๋อเท่าผมเลยอายุ
ค่ะ
อายุเท่าผม
เขามีหนูเร็ว
นี่นี่ลูกชายก็แก่ขนาดนี้คิดดูเลย
อืม
ค่ะ
เฮ้ยลูกยังหนุ่มไม่ใช่ลูกแก่ขนาดนี้
ไอ้เขาบอกแก่เขาไม่เคยยอม
แล้วแล้วแม่จะไม่แก่ได้ไง
เขาไม่เคยยอม
มามาทุกวันมามาทุกวันแข็ง
ไอ้เคารพ
ไม่ทุกวันแล้วแต่อารมณ์จะมาก็บอกสมปองพาไปเลย
แรง จ้า
เมื่อวานนี้แกก็ชวนฉันไม่มา
ค่ะ
อาทิตย์รู้สึกก่อนเนี้ยอาทิตย์ละสองครั้ง แต่เดี๋ยวนี้ลดไปเหลือหนึ่งครั้ง
มามาบ่อยๆมาก
ค่ะค่ะ
ใช่เขาพูดถูก
ค่ะ
ค่ะ มาบ่อยๆมากมาเจอเพื่อนๆเยอะแยะเลยมากหลายรุ่น
ไปนะ จ้าจ้าไปแล้วนะ ไปก่อนนะ
ค่ะค่ะมาแข็งแรงค่ะเฮียสวัสดีค่ะ
จ้า
ครับโชคดีครับ
ป้าสวัสดี
เคารพธงชาติก่อนปล่อยก็เดิน
ค่ะค่ะ แล้วอย่างเงี้ยยังได้บริหารข้อเข่า อย่างเงี้ยนะคะ
นี่เปลี่ยนหัวเข่ามาสองข้างแล้ว
ตั้งแต่ก่อนหน้า อ้วนป่ะคะ
ขณะนี้เวลา
อ้วน
แปดนาฬิกา
อ๋อก็เลยนั่นเนาะ
เป็นมะเร็งลำไส้ด้วยตับแข็งอีก
สิบหกปี
ผ่านิ่วในถุงน้ำดีอีกโอ้ยหมดหลายล้านคนนี้
พี เอ็ม เอฟ เอ็ม เก้าสิบห้า
ไปก่อน
ค่ะค่ะ
รักทุกวัย ใส่ใจเด็ก ร่วมกับท้องเสียปวดท้องแน่นท้องมองหา
ต้นอะไรรู้อ่ะ
เสนอข่าวต้นชั่วโมงจากสำนักข่าว
ไม่รู้
พลเรือนไปฟังผบตรแถลงคดี
ไทย
ไม่รู้
น้องชมพู่ที่กรุงเทพวันนี้ด้วยตัวเอง
มองไกลๆเหมือนเป็นเพชรเลยว่ะ
ด้านตาน้องชมพู่หวังหลังต การแถลง
มีประกาย
ครอบครัวจะกลับมาอบอุ่นเหมือนเดิม
นี่สวย
ผู้สื่อข่าวสำนักข่าวไทยลงพื้นที่บ้านกกอกจังหวัดมุกดาหาร
เลยกำลังสวย
ตรวจสอบที่บ้านลุงพล นายชัยพลวิภา ก่อนที่ลุงพลจะเดินทางเข้ากรุงเทพมหานคร เพื่อไปร้องเรียนกับกองบังคับการปราบปราม
แล้วให้เพลงชาติ
การกระทำผิดเกี่ยวกับอาชญากรรมทางเทคโนโลยี
ขึ้นก่อนแล้วเราค่อยไปนะ
หรือปอท
อะไรนะ
เพลงชาติจะขึ้นแล้วไหมฮะ
หลังลุงพลถูกปลอมเฟซบุ๊กและมีการตัดต่อภาพลุงพล
จบไปแล้วเพลงชาติ
โดยลุงพลได้พูดถึงการที่ผู้บัญชาการ
อ้าวตายจริง
ผมบอกให้ปล่อยให้แม่เดินไปผู้หญิงคนนั้นเคารพธงชาติ
ตำรวจแห่งชาติจะแถลงความคืบหน้าคดี
ผมก็เคารพธงชาติ
ในช่วงบ่ายวันนี้ด้วยว่า
เหรอ
อยากให้แถลงตัดผู้ต้องสงสัยออกไป
เอ๊ะวันนี้ทำไมหูไม่ดีวะ
เพราะตนถูกแม่น้องชมพู่สงสัย
อามาไม่ได้สนใจ
ทำให้สังคมได้ตัดสินตนไปแล้ว และวันนี้ลุงพลจะไปฟังการแถลงด้วยตัวเอง
ได้ได้เขาเรียกได้สิทธิ์
อ่ะจะนั่งแล้ว
ได้สิทธิตรงนั้นกลับมา
ไม่นะ
เพื่อที่จะดำรงชีวิตต่อไปก็คือ การทำงานหรือไม่กระทั่งการเข้าสังคมต่างๆ มันจะต้องมันจะต้องดำเนินการต่อไป
เจอบ่อยไหมผู้หญิงคนนั้นอ่ะ
ซึ่งก็ก็หวังว่าท่านน่าจะ
อืม
ไปเหรอ
พูดประเด็นนี้ด้วยเรื่องเรื่อง
ไม่ไงจำไม่ได้เหมือนกัน
คนที่ที่สงสัยมาโดยตลอดที่พ่อแม่
คนเยอะเราก็จำไม่ได้